ฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ ในหมู่มนุษย์นี่ จะยังเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทางที่จะค้นพบหนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกวัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกนี้ คันซั้นเพิ่นก็ตรัสรู้อยู่สวรรค์พุ้นติ ในจวมานสูตร อิติวุตตกะ ขุททกนิกาย เวลาเทวดาจะตายแต่ละองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกัน ขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ขอให้พบลาภอันประเสริฐคือพระรัตนตรัย ขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ลาภอันนานๆ คือเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้า แล้วมาเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญ แต่ไม่พบพระรัตนตรัย ไปสู่สุคติแต่ไม่พบลาภอันประเสริฐ สัตว์ในนรกร้องแรกแหกกระเชออ้าปากขึ้นได้แต่ละคำร้องปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีสัตว์ในนรกตนใดปรารถนาขึ้นสวรรค์ โสหัง นูนะ อิโต คันตวา โยนิง ลัทธามนุสสิง วะทัญญู สีลสัมปันโน กาหามิ กุสลัง พหุง บาดนี้ก่อนเด้อ มันว่า ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์พ้นจากนรกแล้ว จะเป็นผู้รู้จักฟังดีๆ ในมีคำว่า วะทัญญู แปลว่าผู้รู้จักฟัง นี่คนรู้จักฟัง เห็นไหม มานั่งฟังสับลาบ จริงๆ แล้วเบื้องหลังของเรานี่บางคนอาจจะมาจากนรก บางคนอาจจะมาจากสวรรค์ บางคนก็อาจจากมนุษย์สู่มนุษย์ โกลังโกละ จาก